สวัสดีครับ วันนี้จะมาติดตั้งกล้องยี่ห้อ Aston นะครับ ดูในมือถือ ครับ รุ่นนี้ก็จะมี user กับ password อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ memory จะใส่ด้านบนนะครับ แล้วก็ปุ่ม reset ตัวนี้เราเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อย ถ้าเราจะดูในมือถือนะครับ ให้เราทำการกด reset ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ กดค้างไว้เลยครับ
Successfully reset.
จนมีเสียงภาษาอังกฤษนะครับ เครื่องก็จะ reset ตัวมันเองนะครับ โดยการหมุนรอบนะครับ ระหว่างรอนะครับ เราก็มาทำการเข้ามาที่ Play Store ในมือถือ Android ของเรา แล้วก็พิมพ์คำว่า Security Advanced นะครับ เมื่อ search มาเจอแล้ว เราก็ทำการ กดเข้ามาเพื่อติดตั้งได้เลยครับ แล้วกดยอมรับนะครับ
Welcome to use.
อันนี้เครื่องกำลัง reboot อยู่นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้โปรแกรมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเปิดมาได้เลยครับ เมื่อเปิดมาเจอหน้านี้ให้กดโอเคนะครับ จากนั้นเรามากดที่ Add Device นะครับ add เข้ามาแล้วครับ เราก็จะมาเจอคำว่า One Key to Add นะครับ ให้เราคลิกทางด้านล่างขึ้นมา ตัว Wi-Fi name ตัวนี้นะครับ เวลาเราจะเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ก่อนครั้งแรกให้เราต่อ Wi-Fi ของบ้านเราก่อนนะครับจะอยู่ด้านบน แล้วโปรแกรมตัวนี้มันจะลิงก์ชื่อ Wi-Fi ของบ้านเรามาให้เรียบร้อยเลย เราก็มาใส่แค่ password อย่างเดียวนะครับ ครับวันนี้กล้องก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ใส่ password เรียบร้อยคาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัว volume นะครับ volume เสียง ตรงนี้เราต้องเร่งเสียง media ให้สูงสุดนะครับ ก็ได้นะครับ เพราะว่า ตัวกล้องกับตัวโปรแกรมนี้จะลิงก์ผ่านกันด้วยเสียงนะครับ จะจับคู่ด้วยเสียง เมื่อกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สตาร์ทได้เลยครับ
Connection start. Connection successful.
ครับเมื่อภาษาอังกฤษพูด 2 ครั้งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ ตัว ID ก็จะเข้ามาอยู่ด้านบนนะครับ เราก็ทำการกดเข้ามาที่กล้องครับ ครับ จากนั้นเราก็ กด done ครับตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ กดที่ตัวกล้องนะครับ มันก็จะบอกให้เราใส่ password นะครับเราก็กดโอเคเข้าไป จากนั้นเราก็ใส่ password นะครับ ตัวนี้ข้างกล้องก็ NONE นะครับ เสร็จแล้วเราก็ กด ดันด้านบนนะครับ เหมือนเดิม นี่ตัวกล้องมันจะบอกว่า reboot นะครับ เราก็รอให้กล้อง reboot ก่อนนะครับ กล้องจะได้ connect กับตัวมือถือนะครับก็รอสักครู่หนึ่ง มันจะช้าๆหน่อยนะครับ ก็ใจเย็นๆตอนนี้ก็จะกลายเป็นdisconnect แล้วนะครับ เพราะว่าเครื่อง reboot อยู่กำลัง reboot นะครับ
Welcome to use.
ตอนนี้เครื่องเปิดแล้วนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวตัวdisconnect ตรงนี้จะกลายเป็น connect ให้เรานะครับ เราค่อยกด ครับเมื่อเครื่องบูตเสร็จแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้ยังเป็น disconnect อยู่นะครับ เราก็ทำการเลื่อนลงมานะครับ เพื่อที่ให้มันออนไลน์นะครับ มันก็จะออนไลน์ให้เรา จากนั้นเราก็ลองมากดที่วิดีโอนะครับ มันก็จะเข้ามาแล้วครับนะครับ นี่ลองถ่ายให้ดูนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ นี่ครับมาแล้ว ซ้ายขวาครับ ก็กดเลือกได้นะครับ นี่ครับ ก็ไม่ยากครับวิธีการติดตั้งนะครับ ส่วนที่การออกจากโปรแกรมนะครับแล้วก็ กดย้อนกลับนะครับ แล้ว กดโอเคนะครับ จากนั้นเราให้เลื่อนมาที่ about นะครับ about us ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า exit แล้วก็กดออกนะครับ ถ้าเราไม่กดอย่างนี้นะครับ ตัวโปรแกรมมันจะค้างอยู่ทางด้านบนนะครับ มันก็จะค้างอยู่ตลอด นะครับ ถ้าเราจะออกจากโปรแกรม ก็ให้กดแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกดติดตามใต้วิดีโอให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ